สุสานจิตดาราสั่นสะเทือน ทันทีที่มือของไป๋หลงเยวี่ยแตะต้องกระบี่ไร้ชื่อ เส้นแสงสีเงินพุ่งกระจายไปรอบโขงเหมือนฝนดาวตก แต่แทนที่จะให้ความรู้สึกอบอุ่น มันกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันจนจิวหลงและไปจือเทียนต้องถอยห่างโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่เพียงกระบี่แต่มันคือคำพิพากษา ไปจือเทียนเอ่ยเสียงสั่น เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นในหัวไป๋หลงเยวี่ย หากเจ้าปรารถนาถือค่า เจ้าจักต้องพิสูจน์ว่า เจ้าไม่ใช่เพียงผู้รอด แต่คือผู้เลือกเส้นทางด้วยตนเอง ทันใดนั้น พื้นรอบตัวพลันหายไป เหลือเพียงท้องฟ้าสีดำสนิทที่เต็มไปด้วยดวงดาว จากดวงดาวเหล่านั้น ค่อยๆปรากฏเป็นร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะดารา ถือกระบี่ยาว8 ชือ ในตาเหมือนท้องฟ้ายามค่ำเย็นชาและว่างเปล่า ข้าคือผู้เฝ้าดารา และนี่คือสนามพิพากษา การโจมตีครั้งแรกของผู้เฝ้าดารามีเพียงฟันเดียว แต่แรงกดดันกลับราวกับท้องฟ้าทั้งหมดถล่มลงมา ไป๋หลงเยวี่ยเวียงกระบี่ขึ้นรับ เสียงโลหะกระทบกันดังก้องท่ามกลางความว่างเปล่า แรงกระแทกส่งเขากระเด็นถอยไปหลายก้าว ร่างเกือบจะลอยออกนอกเวทีดวงดาว เขาแค่นหัวเราะสั้นๆ ถ้าคิดว่าข้าจะล้มเพราะแรงกดดันแค่นี้ เจ้าคิดผิด ไป๋หลงเยวี่ยหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก เส้นพลังวิญญาณในร่างพุ่งพล่านราวกับมังกรสีเงิน เงาจานปรากฏเบื้องหลัง พร้อมกับเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนแม้แต่ดวงดาว เขาพุ่งเข้าใส่ กระบี่สีเงินฟาดเป็นเส้นโค้ง แสงกระบี่พุ่งผ่านเหมือนเสี้ยวจันทร์ลอยตัดท้องฟ้า ผู้เฝ้าดารายกกระบี่ขึ้นปัด แต่รอยยิ้มเล็กๆ ก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา เจ้ามีแสงของตัวเอง แต่ยังไม่พอ ผู้เฝ้าดาราปลดปล่อยกระบี่ครั้งที่สอง ดวงดาวทั้งหลายเปลี่ยนเป็นเส้นพลังตกลงมาดุจฝน ทุกหยดคือคมดาบ แต่ละคมมีพลังพอจะตัดภูเขาได้ในพริบตา ไป๋หลงเยวี่ยใช้เท้าหมุนตัวกลางอากาศ ฟันกระบี่สวนอย่างแม่นยำ เสียงกระบี่ปะทะดาบดาวดังเป็นจังหวะต่อเนื่อง ประกายไฟสาดไปทั่วเหมือนพลุบนฟากฟ้า หลังการปะทะ100 ครั้ง ผู้เฝ้าดาราชะงักกระบี่แล้วกล่าวว่า เจ้าสามารถฆ่าข้าหรือยอมรับข้า ไป๋หลงเยวี่ยนิ่งไปครู่หนึ่ง เขาเลือกปากกระบี่ลงกับพื้นและโค้งศีรษะเล็กน้อย ข้าไม่ต้องการฆ่า แต่จะใช้พลังของเจ้าเพื่อเปลี่ยนชะตา ผู้เฝ้าดารายิ้ม แล้วร่างทั้งร่างสลายเป็นแสงสีเงินไหลเข้าสู่กระบี่ไร้ชื่อ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น จากนี้เจ้าคือผู้เฝ้าดาราและผู้พิพากษา ไป๋หลงเยวี่ยลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตนยืนอยู่ในสุสาน กระบี่ไร้ชื่ออยู่ในมือ น้ำหนักพอดีราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย จิวหลงมองอย่างไม่เชื่อสายตา นี่ เจ้าผ่านการทดสอบของผู้เฝ้าดารา งั้นหรือ ไป๋หลงเยวี่ยเพียงยิ้มบางๆ แต่ลึกในใจเขารู้ว่าพลังนี้จะเปลี่ยนทุกสิ่งในยุทธภพ
หลังกลับจากการทดสอบของผู้เฝ้าดารา ไป๋หลงเยวี่ยยังคงรู้สึกถึงน้ำหนักของกระบี่ไร้ชื่อ ทุกครั้งที่เขาจับด้ามกระบี่ เสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังขึ้นในหัว โลหิตของเจ้าจะปลุกข้า จิวหลงสังเกตความผิดปกติ เจ้ามีแววตาเหมือนคนที่เพิ่งกลับจากนรก แต่ไป๋หลงเยวี่ยเพียงตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ เพราะเขารู้นี่ไม่ใช่แค่กระบี่ธรรมดา แต่มันคือสิ่งมีชีวิต เมื่อทั้งสามเดินลึกเข้าไปในสุสานจิตดารา เสาหินโบราณรอบตัว เริ่มเปล่งแสงสีแดง ราวเลือด อักษรโบราณผุดขึ้นกลางอากาศ เหมือนถูกสลักด้วยพลังวิญญาณ ข้อความเตือนชัดเจน อย่าปลุกหัดเงาโลหิต จู่ๆพื้นก็สั่น เสียงโซ่เหล็กกระทบกัน ดังก้องจากเบื้องล่าง พื้นแตกออก เงามืดขนาดมหึมา พุ่งขึ้นมาจากรอยแยก มันคือหัดเงาโลหิต มือยักษ์สีดำคล้ำที่มีเส้นเลือดเรืองแสงสีแดงไหลไปทั่ว เพียงกำปั้นเดียวก็สามารถบดเสาหินให้แหลก ไปจือเทียนตะโกน นั่นคืออสูรวิญญาณยุคบรรพกาล เจ้าไม่สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆ แต่ไป๋หลงเยวี่ยเพียงหมุนกระบี่ในมือ ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า ข้าแค่จะขังมันไว้ หัดเงาโลหิตพุ่งโจมตี ไป๋หลงเยวี่ยกระโดดขึ้นกลางอากาศ ใช้กระบี่ไร้ชื่อ ฟันโซ่วิญญาณที่ตรึงมัน ประกายไฟสีเงินกับสีแดง กระจายทั่วโถงราวสายฟ้าผ่า โซ่ขาด เสียงคำรามของอสูรดังก้องทำให้พลังวิญญาณในอากาศสั่นสะเทือน เสียงกระซิบกลับมาดังอีกครั้งในหัวเขา ให้โลหิตของเจ้า ข้าจะตัดทุกสิ่งเพื่อเจ้า ไป๋หลงเยวี่ยกัดฟัน เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม เขารู้ว่าหากยอมมันจะมอบพลังมหาศาล แต่เขาอาจสูญเสียบางสิ่งตลอดกาล หัดเงาโลหิตฟาดลงใส่ เขาปัดป้องด้วยแรงทั้งหมด ประกายกระบี่และเศษหินปลิวว่อน จิวหลงใช้พลังสนับสนุนจากด้านหลัง ส่วนไปจือเทียนร่ายคาถาเพื่อล็อกการเคลื่อนไหวของอสูร การต่อสู้เป็นดังการเต้นรำท่ามกลางนรก ในที่สุด ไป๋หลงเยวี่ยก็ฟันกระบี่ตัดลงบนข้อมือของตน เลือดหยดลงบนกระบี่ไร้ชื่อ ทันใดนั้น แสงสีเงินผสมแดงปะทุออกมา เสียงกระซิบแปรเป็นเสียงคำราม เจ้าคือเจ้านายของข้า นับแต่นี้ เขาพุ่งเข้าฟันหัดเงาโลหิตจนแตกสลายเป็นเศษควัน แต่แววตาของไป๋หลงเยวี่ยในตอนนี้ มีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว